สวัสดีครับ ผมนายลีเคอ อาซอง วันนี้จะมาบอกคุณสมบัติของไดโอดเปล่งแสงนะครับ เพื่อเรียนรู้การทำงานของไดโอดเปล่งแสง ไดโอดเปล่งแสงก็จะมีหลอด LED สองหลอดนะครับ แล้วก็ตัวต้านทานค่า 1 เคโอห์ม แล้วก็แบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ ถ้าเราอยากให้หลอดที่สองนี่ออกแล้วหลอดบนดับก็สลับสายแบตเตอรี่นะครับ เพื่อให้ด้านบนดับแล้วก็ข้างล่างออกมานะครับ นี่นะครับ ก็เมื่อกี้ด้านบนออนนะครับ ตอนนี้ดับแล้ว ข้างล่างมันจะออกนะครับ สรุปคือไดโอดเปล่งแสง มีคุณสมบัติคล้ายไดโอดธรรมดา คือจะยอมให้กระแสไหลผ่านได้ทิศทางเดียวเท่านั้น เมื่อไดโอดเปล่งแสงได้รับการไบอัสที่ถูกต้องและเหมาะสม ก็จะสามารถเปล่งแสงออกมาได้